นางแอนนาหนันสีสุขค่ะผู้จัดการร้านพิชิตแอร์ค่ะ เป็นชุดราตรีนะคะยาวมาในธีมสีม่วงนะคะ บนศีรษะนะคะประดับด้วยเครื่องเงินแท้นะคะเป็นรูปดอกบัวนะคะถ้านับจริงๆแล้วจะได้เก้าดอกนะคะเป็นเลขมงคลบนศีรษะค่ะ โอ้โหเท่มากๆเลยค่ะ นางองค์ออนจำปาแก้วค่ะจากร้านพิชิตแอร์เช่นกันค่ะมาในธีมสีชมพูบานเย็นนะคะสวยสง่ามากค่ะบนศีรษะนะคะประดับประดับด้วยเครื่องเงินแท้เช่นเดียวกันค่ะเป็นดอกลีลาวดีนะคะชุดนี้ก็สามารถใส่ไปงานมงคลนะคะได้ทุกงานเลยนะคะ เป็นผ้ามัดหมี่ค่ะ จะเด่นมากนะคะสังเกตว่าสีสันสวยสดใสมากค่ะ นางนุจรีเชิดชูบัณฑิตค่ะจากร้านพิชิตแอร์ค่ะ มาในธีมบนศีรษะประดับด้วยเครื่องประดับด้วยรังไหมแท้นะคะ ชุดสีสันสวยงามเป็นลายมัดหมี่ค่ะสามารถสวมใส่เป็นงานมงคลได้เช่นเดียวกันค่ะใส่ไปทำบุญนะคะหรือในเทศกาล ต่างๆค่ะ
สวยสดงดงามมากเลยนะคะลำดับถัดไปค่ะ คุณสุพัฒน์ศรีภูวงศ์นะคะ เป็นคุณพี่นะคะจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองบัวบ้านหนองบัวน้อยอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้มาโชว์ลายผ้าดอกลายผ้าดอกรักราชกัญญานะคะย้อมจากครั่งนะคะซึ่งเป็นสีธรรมชาตินะคะน้องปอย
ใช่ค่ะ ผ้าผืนนี้ได้รับการอบรมจากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติขอนแก่นนะคะ
ค่ะ